Kinera BD ศูนย์ ศูนย์ ห้า Pro ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีการอัปเกรดนะครับในส่วนของรูปร่างหน้าตาให้ดูสวยงามน่าใช้มากยิ่งขึ้น รวมถึงคุณภาพเสียงที่ปรับปรุงมาเป็นพิเศษ และที่สำคัญก็คือไดรเวอร์แบบไฮบริดนะครับในราคาที่แบบจับต้องได้ง่ายมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับเปาอมรินทร์นะครับผม วันนี้ครับผมมีตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางแบรนด์ที่มีชื่อว่า Kinera นะครับมาแนะนำให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะครับผม โดยรุ่นที่หยิบมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือรุ่น BD ศูนย์ ศูนย์ ห้า Pro นั่นเองครับ ต้องบอกเลยครับว่าในรุ่นนี้นะครับมีการอัปเกรดในส่วนต่างๆมาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับจากในรุ่น BD ศูนย์ ศูนย์ ห้า เดิมนะครับถ้าเกิดใครจำได้นะฮะตอนที่ตัว BD ศูนย์ ศูนย์ ห้า ออกมาวางจำหน่ายเนี่ย เฮียมันเนี่ยได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าพระกาฬกินเรียบนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมาเป็นรุ่น Pro นี้นะครับเราก็ถือวิสาสะเอาเป็นเป็นพระกาฬกินเรียบ ภาคสองแล้วกันนะนะฮะจะได้จำกันง่ายๆนะครับผมถือว่าในรุ่นนี้นะครับเปิดราคามาได้อย่างน่ารักมากๆนะครับเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมก่อนที่จะไปดูในส่วนอื่นๆกันนะครับเดี๋ยวขอพาคุณผู้ชมไปดูอ c เซสซอรี่ข้างในก่อนนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมเมื่อเราเปิดกล่องออกมานะครับเราก็เจอกับตัว Quick Guide นะครับก็จะเป็นการแนะนำตัวสินค้านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเคสนะครับเป็นเคสแบบวงกลมนะครับก็สามารถใส่ตัวหูฟัง BD ศูนย์ ศูนย์ ห้า Pro เนี่ยเข้าไปได้แบบพอดีพอดีเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวจุกซิลิโคนนะครับมาให้ทั้งหมดสามไซส์ด้วยกันนะครับก็จะเป็นไซส์ S M แล้วก็ L ครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับดูจากภายนอกก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่ามีความแตกต่างจากในรุ่นเดิมเยอะพอสมควรนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาปรับแก้ในส่วนของตัวดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้การสวมใส่เนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวอะคริลิกเนี่ยนะครับเขา ถูกดีไซน์มาเป็นรูปทรงคล้ายๆกับหูฟัง In ear Monitor หรือว่าพวกหูฟังแบบ custom เลยนะครับแถมยังมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับสามารถที่จะสวมใส่ได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยเป็นคนที่มีแบบใบหูเล็กนะครับไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยใส่ง่ายแน่นอนนะครับโดยตัว shell ของเขานะครับก็ถือว่าเป็นงานแบบ ทรี ดี Print ด้วยนะครับในการออกแบบแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีมาให้เลือกทั้งหมดสามสีนะฮะตัว demo ที่ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีเทาให้เลือกซื้อด้วยเช่นกันนะฮะ โดยตัวสีน้ำเงินกับสีแดงเนี่ยจะมีความพิเศษเล็กน้อยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นตัว driver ข้างในได้แบบจางๆนะครับ ก็จะเป็นเนื้อแบบใสๆนิดนึงนะฮะ เรายังพอมองเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นที่เป็นสีเทาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสีทึบมาทั้งก้อนเลยครับ ต่อมานะครับผมก็จะเห็นว่าบริเวณตัว faceplate เนี่ยมีความสวยงามมากๆทีเดียวนะครับ เป็น โลโก้ของแบรนด์ Kinera นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็น glitter ที่เป็นแบบเกล็ดทองนะครับ ที่ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ โดยแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันจะมีเกล็ดทองที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นงานแบบลงด้วยมือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับผม อีกจุดหนึ่งที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือในส่วนของตัวขั้วนะครับ ขั้วสายเนี่ยจากในรุ่นก่อนหน้าจะใช้เป็นขั้วแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยในรุ่น Pro เขาเปลี่ยนเป็นแบบ ทู-Pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับมาดูที่ตัวสายกันสักนิดนึงครับ ตัวสายของ BD005 Pro ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสายสีดำนะครับที่มีขนาดหน้าตัดของสายเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงตีเกลียวได้แน่นหนาเช่นเคยนะฮะ นอกจากนี้นะครับบริเวณตัวสายเนี่ยตรงหูฟังข้างขวานะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับมาให้นะฮะ แล้วก็มีปุ่ม control มาให้อีกหนึ่งปุ่มนะครับสำหรับการ play pause ข้ามเพลงย้อนเพลงหรือว่ารับสายโทรศัพท์นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ยังมีติดเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะในส่วนของตัวแจ็คนะครับก็จะเป็นขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น L type นะครับ สามารถที่จะใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวเครื่องเล่นรวมถึงตัวแท็บเล็ตแล้วก็โน้ตบุ๊กด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม มาดูที่ภายในกันบ้างนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนสเปคนิดหน่อยนะครับ โดย driver ที่ทาง Kinera เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบไฮบริดนะครับ โดยประกอบไปด้วย dynamic ขนาด เก้าจุดสอง มิลลิเมตรจำนวน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น Balance Armature อีก หนึ่ง ตัว คอยควบคุมในย่านเสียงต่างๆนะครับ ได้อย่างครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของโทนเสียงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า BD005 Pro ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีการอัปเกรดคุณภาพเสียงมาอีก step หนึ่งเลยนะครับ จากที่เราเคยคุ้นเคยกับในรุ่นก่อนหน้านะครับ คือจะมาในโทนเสียงแบบมอนิเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าในรุ่น Pro ตัวนี้นะครับเขาถูกปรับให้มันมีความ color มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในย่านเสียงกลางเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นเสียงกลางที่มีความลุกเร้าแล้วก็ฟังสนุกมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ายังคงให้น้ำหนักแล้วก็เนื้อเสียงเนี่ยที่อิ่มแล้วก็หนาอยู่เช่นเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหูฟังที่ฟังได้สนุกแล้วก็เข้ากับเพลงตลาดได้ดีมากๆนะครับผม ต่อมาจะเป็นในย่านเสียงต่ำนะครับ ทาง Kinera เนี่ยเขาปรับจูนให้ตัวเบสเนี่ยนะครับมีความนุ่มละมุนขึ้นนะครับทำให้เราสามารถฟังเพลงช้าเนี่ยได้แบบ smooth smooth แล้วก็ผ่อนคลายมากกว่าเดิมนะครับ หรือ ในเรื่องของ Impact เนี่ยก็ยังให้ความหนักแน่นอยู่เช่นเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเอาไปใช้ฟังเพลงที่เป็นสไตล์แบบ Pop Rock นะครับ หรือว่าจะเป็น Metal อี ดี เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่ายังคงฟังได้สนุกมากกว่าเดิมนะครับ ย่านเสียงสูงนะครับ ตัว ศูนย์ศูนย์ห้า Pro เนี่ยเรียกได้ว่าพอใช้เป็น ไดรเวอร์แบบ Balance Armature นะครับ ก็ให้รายละเอียดของย่านเสียงสูงเนี่ยที่มีความคมชัดขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นย่านเสียงที่มีการปรับจูนมาได้ลงตัวกับย่านเสียงกลางมากๆ เพราะว่าในส่วนของเสียงกลางเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีเนื้อเสียงที่ค่อนข้างอิ่มหนาสักนิดนึงครับ แต่ว่าเวลาพอไปเจอเพลงที่มันมีฉาบแฉะหรือว่าลายกีตาร์คมๆเนี่ยตัว Balance Armature ตัวนี้เนี่ยก็สามารถตอบสนองออกมาได้ดีนะครับทำให้เรารู้สึกว่าย่านเสียงสูงๆเนี่ยของ บี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า Pro เนี่ยนะครับมันจะไม่รู้สึกทึบ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ค่อนข้างครบถ้วนหลายๆแนวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาในช่วงต้นปีนี้นะครับแล้วก็มีราคาอยู่ในระดับ budget อีกด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยเคยประทับใจกับตัว บี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า มานะครับในรุ่น Pro ตัวนี้เนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะอัปเกรดมาทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็ในเรื่องของการสวมใส่เลยทีเดียวครับแถมยังมีหน้าตาที่ดูสวยงามน่าใช้มากกว่าเดิมอีกด้วยสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็มีสินค้าพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สะดวกแวะเข้ามาที่หน้าร้านนะครับก็ลองมาฟังดูก่อนได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เช่นเดิมนะครับทางเว็บไซต์ munkonggadget ดอท คอม และ Shopee มั่นคงแก็ดเจ็ทเช่นเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากตัวเจ้า Kinera บี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า หรือพระกาฬกินเรียบภาคสองเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ